วันนี้ก็เป็นวันสบายๆของม่อนนะครับ เรากำลังจะไปหาพี่หญิงนะครับ ตัวแทนรายใหญ่ของเรานะวันนี้เนาะเรียกว่าบอสหญิงดีกว่านะครับ ว่าวันนี้เราจะพาบอสหญิงไปทำแบบว่าเสริมสวยกิจกรรมออกกำลังกายอะไรเงี้ยต่างๆนานานะครับเป็นวันว่างๆของม่อนเนาะก็จะมาดูแลบอสใหญ่ของเรานิดนึงนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าบอสหญิงกำลังทำอะไรอยู่วันนี้ไปแบบเซอร์ไพรส์ไม่ให้ตั้งตัวนะครับ เรามาถึงแล้วนะครับ บ้านบอสหญิงนะครับ นี่มีของฝากด้วยนะมะพร้าวเอามาล้างหน้านะครับ
เก็บของเยอะไปหน่อยนะคะ มีอะมิโน
สมบัติ
มีโปรตีนค่ะ
โอ้โห นี่โปรตีนเรา
กินกันเป็นถังเลยค่ะ กินกันเป็นถังนะคะ
แบกกันเป็นเข่งเลยนะจ๊ะตอนนี้เราก็มารับบอสหญิงกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ
ใช่ค่ะ
เรากำลังจะเดินทางไปที่ไหนกันครับบอส
เราจะไปดูเครื่องต่อ
เครื่องตอกเม็ดใช่ไหมครับ
ค่ะเราจะไปดูเครื่องต่อ
แล้วจากนั้นเราก็จะไปทำสวยนิดหน่อยนะ เราอยู่กันที่จันเจ้าลองวิตี้ครับ เรามาดู เครื่องสวมแคปซูลนะครับ แล้วก็เครื่องบรรจุผง เราสั่งเขาเอาไว้ทั้งหมด 4 เครื่องนะครับ เพื่อไปใช้ในโรงงานใหม่ของเรานะครับ ที่กำลังจะออกลายเป็นแคปซูลนะครับ
เมื่อกี้เราไปที่ไหนกันมานะคะ
นี่เราไปกันที่จันเจ้าลองวิตี้นะครับ เป็นร้านขาย อุปกรณ์ผลิตเนาะผลิตในลายอาหารเสริมของเรา เสร็จปุ๊บเนี่ยเรากำลังจะไปที่ร้านเช่าชุดวิวาห์เพื่อจะแต่งงานนะจ๊ะ <laughs> เอาไม่ใช่ค่ะเช่าชุด
ก็เป็นงานปาร์ตี
เป็นงานปาร์ตี้พรุ่งนี้
้พรุ่งนี้
เป็นงานวันเกิดของนี่
แท
น้องมาตอยพรุ่งนี้วันเกิดของน้องมาตอยวันที่
น
30 เมษายนนะจ๊ะมาจะเกิดชิงมาเกิด
เราจะไปทำเล็บ ให้ยาว
ทำผมให้สวย
เหี่ยว ติดเพชรติดอะไรให้เต็มตัว
โอ้ยยังไม่เสร็จภารกิจนะวันนี้ต้องมาทำผมอีก
เราอยู่ที่ไหนคะ
Charming and Salon ร้านประจำของเรา ก็มีงานแล้วทำผมนิดนึง
A few moments later.
ไปคลิปหน่อยค่ะ1 วันของกระเทย
ตอนนี้ก็เวลา 4 ทุ่มพอดีเป๊ะนะเสร็จภารกิจเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจะไม่ถึงบ้านนะ
ยังไม่ถึงบ้านนะคะอันนี้เพิ่งทำสวยเสร็จกี่โมง
เพิ่งทำสวยเสร็จ
4 ทุ่มค่ะ
เรียกว่าธุรกิจเป็นรัดตัวเนาะนานๆก็จะว่างทีเนาะ ทำสวย
โอเค ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ